นิ้วก็ดี
ซ้ายบ่อยๆซ้ายบ่อย
ครับอืม โอ้ยเหนื่อยจัง
ๆจะถึงบ้านอยู่แล้วเหนื่อยเลย
เหนื่อยจัง
ออกบ่อยๆจะได้ไม่เหนื่อย นะเดี๋ยวพรุ่งเดี๋ยวตอนเย็นไปไกลกว่านี้อีกหน่อย
ไปถึงสนามเลย
วันนี้ไปแค่นี้เอากลับเข้าบ้านแล้วไปกินน้ำ ซ้ายขวาซ้ายขวา
โอ้ซ้ายแล้วขวาแล้ว
อย่ามากำกับ อย่ากำกับนะอย่ากำกับ
เออ เออไม่เอาไม่เอา
เป็นผู้กำกับเหรอ ทุกคนลุ้นเจนเทิลยิ่งกว่าตัวเจนเทิลเองอีกรู้ป่ะลูก
ป้าซื้อมาเล่นอีกอันแล้วเนี่ย
เบ็ดบอลของใครอ่ะ
เจนเทิลว่าป๊าจะเล่นได้ไหมอ่ะ
ลูกเบสบอลของใครอ่ะ
เดี๋ยวไปจับนะ
ใครไม่รู้
สกปรกจะไปจับกู้ภัย
ของใครไม่รู้ลูก เจนเทิลว่าป๊าป๊าจะเล่นได้ไหมป๊าป๊าจะซื้อมาวิ่งแข่งกับเจนเทิล
ง่าย ง่ายทำไมไม่ส่งป้อมตำรวจนะ
ไม่ส่งป้อมตำรวจแล้วเบสบอลของใครหายอะยายต้องส่งป้อมตำรวจ
เอาไว้นี่แหละเดี๋ยวเดี๋ยวตำรวจขับมอเตอร์ไซค์ผ่านมาเอาไป
เอาเลย โอ้ยไม่เก่งนี่เนี่ย ป๊าป๊าเห็นเจนเทิลป๊าป๊าอยากเล่นบ้างเลยเนี่ยเดี๋ยวป๊าป๊าจะไปถอยรองเท้ามาเล่นแล้วเนี่ย
เอาซื้อมาเล่นด้วยได้ไหมอ่ะ
ได้
เราต้องทำไงบ้าง
วิ่งแข่งกันเลยใครจะชนะ
ว่าหนูเล่นได้
ป้า balance ไม่ค่อยดี
แต่ว่าหนูจำไม่ได้แล้วมัน
เดี๋ยวไปสอนป้าได้
หรอ โอเคถึงบ้านแล้วโอ้ยังไงหลัง